อ่า วันนี้ผมจะมาแนะนำกระเป๋า Peak Design Everyday Zip สิบห้า ลิตร Backpack ใบนี้ กระเป๋าที่ว่าเป็นใบเดียวจบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์รอบๆของเจ้ากระเป๋าใบนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะมีทั้งหมด สอง ไซส์คือ สิบห้า ลิตร และก็ ยี่สิบ ลิตร ส่วนที่เราได้มาเนี่ยคือไซส์ สิบห้า ลิตรนะ ซึ่งขนาดไม่ใหญ่มาก วัสดุเนี่ยเป็นวัสดุกันน้ำกันละออง ซึ่งสามารถกันน้ำกันละอองได้ในระดับหนึ่งนะ ไม่สามารถที่แบบว่าโอ้โหไปอยู่ในน้ำแล้วแบบน้ำจะไม่เข้าเลย ก็ไม่ใช่อย่างขนาดนั้น ซิปก็เป็นตัวซิปกันน้ำนี่เห็นไหมดูให้ดู ส่วนตัวซิปด้านบนเนี่ยด้านเปิดกระเป๋าเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันก็คืออ่ะเนี่ยมีตรงนี้มีนี้สองและมีด้านข้างฝั่งนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งหนึ่งตัว เพื่อว่าสมมุติ สอง ตัวบนเนี่ยเวลาเราจะเปิดกระเป๋าเอาของจากด้านบนเนี่ยเราก็เปิดขึ้นมาจากตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็หยิบของได้เลยตรงนี้เห็นไหมส่วนอีก สอง ตัวด้านข้างก็คือเวลาเปิดด้านข้างอย่างเงี้ยเราเปิดมาปุ๊บเราจะเอาของเราก็สามารถเปิดข้างเงี้ยแล้วก็หยิบของออกมาได้เลย อีกข้างนึงก็ทำงานเหมือนกันเผื่อแบบว่าใครแบบใส่กล้องไม่เหมือนกันเนาะ ก็เปิดจากด้านข้างได้แล้วก็เห็นไหมหยิบของออกมาได้เหมือนกัน นี่อ่าก่อนที่เราจะไปดูภายในกระเป๋าเรามาดูรอบๆกันก่อน เนี่ยด้านข้างมีช่องให้ใส่ของตรงนี้เป็นแม่เหล็กเห็นไหม เป็นแม่เหล็กด้านข้างเป็นใส่ขวดน้ำอย่างนี้ก็ได้ ปึ๊บซึ่งเขามีสายรัดของมาให้ ก็คือเอาไว้เกี่ยวมันจะมีตัวเกี่ยวเนี่ยสี่จุดตรงนี้เห็นไหมนี่ เราสามารถใช้สายเนี้ย เพื่อล็อกของก็ได้มีทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันสามารถล็อกแบบไขว้อย่างนี้หรือจะขึ้นอย่างนี้ก็ได้ สายสามารถปรับระดับได้ นี่เห็นไหมปรับระดับได้ตรงนี้นี่มีสายคล้องมาแล้วก็มีตัว Ensure ของ Peak Design มาอันนี้ผมเอาไว้แบบใส่กุญแจมาปุ๊บคลิกไวๆก็ ถอดกุญแจออกไปใช้ได้เลยแล้วก็เอามาเก็บที่เดิม อ่าแล้วก็มีหูหิ้วด้านข้างใครที่ต้องการหิ้วกระเป๋าด้านนี้ อีกข้างนึงก็มีแบบด้านนี้อ่า แล้วก็หูหิ้วด้านบนไว้หิ้วกระเป๋าส่วนด้านหลังเป็นแบบว่าอ่าสายนุ่มๆซับไหล่และสามารถเอาอุปกรณ์ของ Peak Design เนี่ยมาติดเข้ากับตรงนี้ได้พวก Quick Release กล้องสามารถเอามาติดตรงนี้ได้แล้วก็สายคาดอกอ่ามีให้ปุ๊บและเนี่ยตรงเนี้ยสามารถเปิดมาเพื่อวางบนกระเป๋าเดินทางแล้วก็ใส่เป็นแม่เหล็กปุ๊บเหมือนกันแล้วก็ช่องด้านหลังตรงนี้ เอาไว้ใส่โน้ตบุ๊กหรือ Laptop หรือ iPad ผมเอา iPad ใส่เข้าไปก็คือช่องด้านหลังนี้ ก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนี่ช่องนี้ แล้วก็ช่องเก็บของช่องเก็บของนิดๆหน่อยๆตรงนี้นี่โน้ตบุ๊กใส่ตรงนี้ลึกๆเข้าไปนี่ แต่ไอตัวเนี้ยสิบหกนิ้วอ่ะใส่ไม่ได้แน่นอนซึ่งอันเนี้ยคือสิบสามนิ้วก็ยังสามารถยัดเข้าไปได้ปึ๊บอ่านี่แต่ก็แน่นๆนิดนึง แต่ สิบหก นิ้วไม่ได้แน่นอน สิบสี่ นิ้วผมยังไม่เคยลองเพราะผมไม่มี สิบสี่ นิ้วนะ แต่มันก็อาจจะแบบ พอดีพอดีนิดนิดนึงอะตรงเนี้ยช่องใส่โน้ตบุ๊กเนี่ยปึ๊บอ่า ต่อมาตัวซิปเนี่ยผมคิดว่าตรงเนี้ย มันสามารถแกะออกมาได้ เนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันแกะออกมาได้ คิดว่าอาจจะเอาไว้แบบร้อยเพื่อความปลอดภัยของกระเป๋า อ่า ทีนี้ล็อกล็อกปุ๊บเห็นไหมมันก็จะแบบเปิดไม่ได้แล้ว มันก็จะไปด้วยกัน ด้านนี้มันก็มี ตัวล็อกเหมือนกัน นี่ มันก็จะสามารถแกะออกมาได้ ต่อมาเราไปดูภายในกระเป๋ากันดีกว่า อ่า อ่ะ เอาของออกมาก่อน เดี๋ยวเรามาดูช่องภายในกระเป๋าตัวนี้กันนะครับ อ่ะ ภายในกระเป๋าก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่สีขาว มีไอตัว FlexFold เนี่ยให้มาสองชิ้น FlexFold ก็คือตัวนี้ นี่ เป็นตัว partition ของกระเป๋าไว้สำหรับแบ่ง พื้นที่จัดเก็บอุปกรณ์ เห็นไหม พอถอดออกมามันก็จะเป็นแบบกระเป๋ากว้างๆแบบนี้เลยนี่ นี่อย่างนี้ เห็นไหม FlexFold ตรงนี้ สอง ชิ้น นี่สามารถแบบ adjust ได้ว่าจะให้มันเรียบหรือยังไง นี่ด้านข้างนี่เห็นไหม มันสำหรับใส่ของนี่เป็นแม่เหล็ก ยังมีช่องเล็กๆ อีก สอง ช่องน้อยๆตรงนี้ทำให้เราสามารถแบบเหมือนใส่แบตเตอรี่เข้าไปได้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกัน ส่วนด้านในกระเป๋าก็จะมีช่องช่องเล็กๆ ตรงนี้นี่ นี่มีอีกอยู่ตรงนี้ นี่อันนี้ผมไว้ใส่แบตเตอรี่กล้อง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในการใช้งานจริงเนี่ยผมอะใส่อะไรเข้าไปในเจ้ากระเป๋าใบนี้บ้าง แล้วดีไซน์ยังไงบ้าง และการใช้งานจริงแบบเวลาเราสะพายหลังอย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ วันนี้เราก็เอากระเป๋า Peak Design Everyday Zip สิบห้า ลิตรมาใช้เดินเที่ยวทั่วไปเนาะในกระเป๋านี้เราก็มีแบบกล้องหนึ่งตัวอ่าไม่ดิมีกล้องสองตัว มี Lumix กับมี Sigma บี เอฟ ประกบเลนส์อย่างละตัว แล้วก็มีแบตเตอรี่สามก้อน ก็พวกชุดไมค์ เอ็น ดี Filter เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราแบบว่าแกะให้ดูกันดีกว่าว่าในนี้มันมันมีอะไรบ้างตรงนี้แหละ อือ อ่ะ กล้องหนึ่งตัว Sigma บี เอฟ ติด ห้าสิบ เอฟ สอง Lumix เอส วัน อาร์ Mark ทู ติด สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดสอง ตัว สอง Mid Filter เอ็น ดี Filter แล้วก็พวก Step Up Ring อยู่ในนี้ ไมค์ Wireless แล้วก็มีแบตเตอรี่ Lumix อีก สาม ก้อนอยู่ในนี้นะ เราก็เลยแบบพกกระเป๋าใบนี้มา อ่ะ มันก็เป็นกระเป๋าที่มันสะพายหลัง ก็มือจะได้แบบมีไปทำอย่างอื่น แล้วก็กระเป๋ามันก็ซับไหล่ซับหลังดี แต่แบบมันไม่ใช่ตัวใหญ่เนาะ สิบห้า ลิตรอาจจะเล็กไปนิดนึงและกระเป๋าเนี่ยมันมีอย่างหนึ่งคือที่บอกว่าซิปมันมีสี่ตัวนะ พอเรามาอยู่ด้านเนี้ย เราก็จะสามารถแบบเปิดข้าง แล้วเราก็เอาไปแบบถ่ายรูปได้เลยอะไรอย่างนี้แล้วก็ปิดเพราะอย่างที่บอกตอนให้ดูดีไซน์ซิปมันจะมีสี่ตัว มันสามารถเปิดบนเปิดล่าง เปิดข้างได้ได้หมด ก็แบบหยิบออกมาได้ไวหรือแบบถ้าแบบจะจะเก็บจะเปลี่ยนก็แค่แบบ เอาออกมา เปิดข้างเนี่ยข้างในมันก็จะแบบแบ่งเป็นช่องไว้ใส่ของนะล่ะ เราก็เซตเอาไว้แบบแค่นี้ใส่ของใส่อะไรก็ กล้องทิ่มลงไปหรือแบบอยากจะใช้เป็น Sigma บี เอฟ เราก็อ่ะหยิบจากด้านข้างขึ้นมาหรือถ้าไม่ใช้ก็เปิดข้างแล้วก็อ่ะเก็บเขาลงไป ปึ๊บอันนี้แค่มาเดินเที่ยวเล่นๆพกกล้องตัวเลนส์ตัวอะไรอย่างเงี้ยมา ก็ใบนี้ก็เอาอยู่ถ้าใครต้องการพกเยอะกว่านี้คิดว่าคงต้องหากระเป๋า รุ่นที่มันความจุเยอะกว่านี้อันนี้แบบไว้เป็นข้อมูลเดี๋ยวเราไปเดินเล่นในงานกันดีกว่าแล้วก็แบบมันถือได้หลายแบบนะเราจะถืออย่างนี้ก็ได้หิ้วอย่างนี้จะหิ้วอย่างนี้ก็ได้หรือหิ้วอย่างนี้ก็ได้ นี่ หรือเราจะสะพายหลังก็ได้ เนี่ยมันได้หลายหลายท่าทางขึ้นสองข้างเลยก็ได้เขาก็มี ที่รัดรัดอกให้เราด้วยนะแต่ดูดิ มันอาจจะแน่นไปหน่อยสำหรับผู้ชายตัวใหญ่อย่างที่บอกด้วยทรงกระเป๋าก็อาจจะเล็กเกินไปสำหรับผม ก็อาจจะต้องหาใบใหญ่กว่านี้แต่ถ้าแบบเป็นคนตัวไม่เล็กหรือต้องการกระเป๋าใบไม่ใหญ่มากใบนี้คือโอเคอยู่เราไปเดินเล่นถ่ายรูปในงานกันจริงๆละ วันนี้มาถ่ายรับปริญญาครับ นี่ดูว่าพกอะไรมาบ้าง ไปแค่นี้ในนี้มีอะไรบ้าง นี่เลย Canon อาร์ ห้า Body Canon อาร์ หก อีกหนึ่งอัน เลนส์ สิบหก สามห้า หนึ่งอัน Fix สามห้า ละลายสวย แปดสิบห้า นี่เทพ portrait ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง เป็น อี เอฟ นะ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด แบตกล้องเรามีสอง อ่ะอีกสองเป็นสี่นี่หกก้อนแล้วมีในกล้องอีกสองก้อนเป็นแปดก้อน เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าการใช้งานเจ้ากระเป๋า Peak Design Everyday Zip สิบห้า ลิตรตัวนี้เป็นยังไง ในจากที่ผมเอาไปใช้งานเนอะมันก็จะสามารถยัดของเข้าไปได้เยอะมากๆนะ ถ้าจัดดีๆนะ สมมุติอย่างตอนผมไปถ่ายรับปริญญาไปถ่ายภาพนิ่งเงี้ยผมยัดเลนส์ห้าตัวกับ body สองตัวเข้าไป หรือตอนไปทำคอนเทนต์เงี้ยก็จะสามารถใส่กล้องหนึ่งตัวพวกอุปกรณ์ไมค์ฟิลเตอร์เข้าไปได้ หรือในการสะพายหลังเงี้ยผมอาจจะเป็นแบบผู้ชายที่แบบตัวใหญ่นิดนึงเวลาสะพายใบเนี้ยมันก็จะเหมือนกับว่าเราสะพายกระดองเต่าเรามีกระดองเต่าอยู่ที่หลังซึ่งแล้วแต่คนนะคนที่ตัวใหญ่อาจจะต้องพิจารณาดูว่าใบนี้อ่ะถ้าอยากจะ match กับตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้อาจจะต้องใบใหญ่ขึ้นแต่โดยรวมซึ่งการกันน้ำนี่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะอันนี้คือจากที่เห็นว่าไปลุยฝนมาเนาะก็จะเห็นว่าข้างในมันก็ยังไม่เป็นไรกันน้ำมันก็ยังโอเคอยู่ซึ่งโดยรวมแล้วใครที่แบบต้องการกระเป๋ากล้องที่แบบไม่ใหญ่มากสามารถพกพาของได้เยอะแล้วก็แบบมีดีไซน์มีอะไรเงี้ยคือเจ้าตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมดหกสีด้วยกัน อันนี้เป็นสีเคปซึ่งออกเขียวๆหน่อยที่แบบได้มาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ Inten Mall มากๆเลยที่ส่งกระเป๋า Peak Design ตัวนี้มาให้ลองใช้ ใครที่สนใจสามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Facebook ของ Inten Mall หรือสาขาของเขาสังคมสงเคราะห์ ยี่สิบสี่ เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ แล้วก็ไอคอนสยามได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม